สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา มิตรรักมิตรสหายทุกผู้ทุกนามนะครับ กลับมาพบกับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยพ่อแม่พี่น้อง จะเป็นช่องที่ แบ่งปันข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ไทยให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดได้ทราบข้อมูลกัน นะครับสำหรับ ข้อมูลนั้นจะมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ ไม่ทราบข้อมูลว่าเหรียญแบบนี้จะมีราคาเหรียญแบบไหนจะมีราคาเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าบางท่านก็ไม่ได้ทราบนะครับว่า เหรียญกษาปณ์แบบไหนจะมีราคาหรือไม่มีราคาหรือว่าพศแบบไหนมีราคาหรือไม่มีราคานะครับสำหรับช่องเหรียญกษาปณ์ไทยวันนี้จะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทของในหลวง รัชกาล ที่9นะครับสำหรับเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9ที่จะมาพูดถึงนี้จะเป็นปีพุทธศักราช 2551 ก็ต้องบอกกับพ่อแม่พี่น้องก่อนนะครับว่าเหรียญ10 บาทของในหลวงรัชกาลที่9 ปี 2551 จะมีทั้งหมดอยู่2แบบนะครับก็คือแบบที่เป็นพระเศียรเล็กแล้วก็พระเศียรใหญ่ แต่ว่าวันนี้ทางช่องเหรียญกษาปณ์ไทยจะมาให้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเหรียญ เล็กนะครับซึ่งเหรียญเล็กนี้ก็ต้องบอกว่ามีลักษณะพิเศษนะครับแล้วก็มีราคาก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องรับ ชมรับฟังให้จบนะครับเพราะว่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องแน่นอนเลยเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเหรียญเล็กกันก่อนนะครับสำหรับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญเล็กนี้มาดูด้านหน้านะครับด้านหน้ากลางเหรียญจะมีพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับแล้วก็ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์นะครับภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชแล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นรัชกาลที่9นะครับนี่คือข้อมูลคร่าวๆเดี๋ยวมาดูด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญกลางเหรียญจะมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนะครับแล้วก็จะมีอักษรเบล ซึ่งมีความหมายบอกว่า10 บาทแล้วก็มีด้านล่างนะครับจะเป็นอักษร2อักษรนะครับจะเป็นอักษรเบลแล้วก็ภาษาไทยนะครับ มีคำว่า10 บาทอักษรอาราบิกนะครับ10 บาทแล้วก็ปีพุทธศักราชนะครับประเทศไทยนี่คือลักษณะคร่าวๆสำหรับเหรียญ เล็กนี่นะครับพระเศียรเล็กนี้จำนวนการผลิตนะครับ179ล้านเกือบ180ล้านนะครับ179ล้าน165,360เหรียญเยอะนะครับเยอะแบบนี้ก็เลยทำให้มีการผิดพลาดปั๊มขึ้นได้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าอาจจะไม่ทราบนะครับว่าเหรียญลักษณะนี้แบบนี้ก็มีราคาบางท่านนะครับนำเหรียญที่มีราคาไปทอน10บาทก็คือ10บาทเลยสำหรับเหรียญนี้นะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษแล้วก็มีราคานะครับ เกินหน้าเหรียญไปแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาได้ทราบนะครับค่อยๆแล้วก็ทำความเข้าใจ ตามไปกับเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับลองดูด้านหน้านะครับนี่คือด้านหน้าจะเห็นนะครับว่าด้านหน้าบริเวณนี้นะครับ บริเวณขอบทองเหลืองนี่นะครับจะเห็นว่าบริเวณนี้ใหญ่นะครับแล้วก็บริเวณด้านนี้ไม่มีเลยนะครับแล้วก็เป็นการปั๊มที่มีลักษณะความพิเศษก็คือเห็นไหมครับเหรียญนิกเกิลตรงนี้นะครับจะเข้ามาอยู่บริเวณด้านในทำให้เหรียญแบบนี้ ดูนะครับแล้วมาดูด้านหลังของเหรียญ นี่ครับด้านหลังเหรียญปี 2551 เหมือนกันนะครับปี 2551 ดูด้านหลังของเหรียญเห็นไหมครับนี่จุดนี้นะครับจุดนี้ การปั๊ม คาดเคลื่อนอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เราจะเรียกกันว่าเหรียญไส้เลื่อนไส้แตกเห็นไหมครับนี่ลักษณะนี้นะครับจะทำให้มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับเพราะโดยปกติแล้วขอบที่เป็นทองเหลืองจะขึ้นมาอยู่ชิดนะครับแต่ตรงนี้ถือว่าขอบหางนะครับลักษณะนี้มีราคานะครับเห็นไหมครับนี่เนื้อนิกเกิลแล้วก็เนื้อทองเหลืองเห็นไหมครับ นี่ครับผมเนื้อนิกเกิลจะยาวออกมาถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่ขายของตามตลาดนัดแล้วก็ได้ดูมีโอกาสได้คลิปนี้ลองเช็คดูนะครับเหรียญแบบนี้ราคามีนะครับตอนนี้ก็เฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ50บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ยังดีกว่านำไปทอนนะครับนำไปทอน10บาทก็คือ10บาทแต่ถ้าเกิดเจอแบบนี้มากๆเข้าราคาก็จะมีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดยิ่งเยอะมากๆไส้แตกออกมาด้านนอกเลยอย่างนี้ราคาก็เป็นพันนะครับเห็นไหมครับดูบริเวณนี้นะครับชัดๆเลยนะครับบริเวณนี้จะเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับตรงนี้ก็จะเป็นทองเหลืองส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเนื้อหางนะครับครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหรียญกษาปณ์ไทยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งยิ่งๆเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลสำหรับวันนี้มีความสุขขอบคุณครับ